เมื่อบิดสวิตช์กุญแจ
สวัสดีครับผมนายกฤติพงศ์ สาใสครับวันนี้จะมาต่อวงจรแตรครับ
หน้าสัมผัสจะติดกันทำให้ที่ไปที่ขั้ว
ขั้นตอนแรกครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับ
ที่
เข้าที่ฟิวส์ 10 แอมป์ครับ
ฟิวขนาด 20 แอมป์ WIP ฟิว 20 แอมป์ WIP ออกไปที่
แล้วไปยางขั้ว2ครับ
ปลั๊ก
แล้วไปยางขั้วที่ 85 ครับ
6ของ
ผ่านขดลวดไปยางขั้วที่
มอเตอร์
86 ครับ
แล้วก็มาที่ฟิวขนาด 20 แอมป์ WIP สายสีดำมาที่ ปลั๊ก CH ขั้ว 1มาที่
เชื่อมปลั๊ก A1 ขั้ว
ขั้ว 3
F ครับ ตัดสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนครับ ไปยังปลั๊ก 4B ขั้วที่ 28 ครับ
ก็
แล้วไหลไปยังปลั๊ก AE ขั้ว 18 ครับ
ของสวิตช์
ผ่านสายไฟเส้นสีดำครับ
ปัดน้ำฝน
แล้วไปปลั๊ก A ขั้วที่
ที่
8 ครับ แล้วไปยังปลั๊ก B ขั้ว 1 ครับ
ปลั๊ก CE
ผ่านสายไฟเส้นสีแดงครับ
ขั้ว 4ที่ปลั๊ก CB ขั้ว 25 ไปที่บวก F ของมอเตอร์ปัดน้ำฝน บวก 1สวิตช์ปัดน้ำฝน มาที่ปลั๊ก
เมื่อกดสวิตช์แตรจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก
ขั้ว 2
และทำให้หน้า
AB 2 ขั้ว
คอนแทค
2ที่ปลั๊ก 1 กับ 2 มอเตอร์ปัดน้ำฝน
สัมผัสกันครับ และไปยัง ลงกาวครับ
บวก 2 2สวิตช์
จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กของขดลวดรีเลย์ครับ
ปลั๊ก B ขั้ว 1 ไฟสีเหลืองไปที่ AB
ของวงจรแตรครับ
2ขั้ว5 ขั้ว
ไฟออกจากขั้วที่ 2 ครับ
บวก 2กับ 2มอเตอร์ปัดน้ำฝน
ของฟิวส์ 10 แอมป์นะครับ
ก็มาที่
ของวงจรแตรมาที่ขั้วเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก AA1
ขั้ว 5มาที่ ขาวดำมาที่ AB
ขั้ว 17 ครับ แล้วมาปลั๊กที่ BA1 ขั้ว 1 ครับ แล้วก็มาที่ปลั๊ก
สวิตช์แดง IP มาที่
B2 ขั้ว 1 ครับ
ฟิว15 แอมป์ WSH ฟิว15 แอมป์ WSH
แล้วก็ไปลงกาวครับ
ออกไปที่ มอเตอร์ฉีดกระจก ปลั๊ก CB ขั้ว2ใส่ฟ้ามาที่ขั้ว 1ออกมาที่ขั้วลบไปที่ปลั๊ก ให้มาที่ขั้ว2ไฟเขียว ออกมาที่ปลั๊ก AB 2ขั้ว 1
เมื่อทำการ กดสวิตช์กุญแจครับ
สวิตช์
และเมื่อทำการกดแตรครับ เกิดเสียงเมื่อกดแตรครับ และจบรายการไปเท่านี้ครับ